อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าส่งมาเมื่อวาน อันนี้เป็นปั่นแห้งซัมซุงค่ะ จากที่มันเป็นสนิม แล้วก็เป็นอลูมิเนียมขาวแหง่มานะคะ อันนี้ช่างใหญ่ ก็มาทำให้มันเป็นทองแดงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เสร็จแล้วลูกค้ารีบค่ะ เครื่องซักผ้านะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าส่งมาเมื่อวานช่างใหญ่จัดการให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ตัวเล็ก ตัวเล็กจิ๋วๆนะคะ ช่างใหญ่ก็จัดการให้แล้ว อันนี้อาบวานิชแล้ว นี่ทาวานิชแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็จะส่งกลับให้ลูกค้านะคะ ตัวเล็กกับเครื่องซักผ้าลูกค้าขอก่อนค่ะ เพราะลูกค้าส่งมาเยอะ นะคะ ลูกค้าส่งมาบอกว่าอันนั้นเอาไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น พัดลมตัวน้อยตัวจิ๋วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ปั่นแห้ง อันนี้ก็จะเป็นปั่นแห้งซัมซุงนะคะ อันนี้ของเดิมมันเป็นอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็เป็นสนิมมา อันนี้ช่างใหญ่ก็จัดการให้เมื่อวาน แล้วช่างใหญ่ก็พันให้ตอนเช้าเนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาอาบวานิชส่งให้ลูกค้านะคะ ลูกค้ารีบค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็งานที่จะต้องใส่ไมล่าให้ช่างใหญ่นะคะ เนี่ยก็ตัดไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นมิตซูนะคะ มิตซูลูกค้าส่งมา เนี่ยค่ะ ไม่ มันไม่มี มิตซูตัวนี้มันไม่มีรู ไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าลูกค้า ทำเนี่ยงัดมาแตกแบบนี้นะคะ ถ้ามันมีรูก็จะสามารถ ต่อได้ค่ะ ถ้ามันมีรูแบบนี้ก็จะเอา เนี่ยค่ะ ก็จะต่อได้แบบนี้นะคะ แต่อันเนี้ย มันไม่มีรูมาไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ ว่าเนี่ยค่ะ เพราะมันเยินมาแบบนี้เนาะ นี่ มันเยินมาแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวจะลองดูนะคะว่า จะได้หรือเปล่านะจ๊ะ เพราะว่ามิตซูนี่คือค่อนข้างยาก อันนี้ลูกค้าเขาออกไม่ได้ เขาก็ส่งมาแบบนี้เลยนะคะ ช่างใหญ่ก็สามารถที่จะเอาออกให้ได้ แต่แบบเนี้ย เนี่ยไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่ได้ก็จบ ขบวนการ แต่ก็จะพยายามทำให้ได้นะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ ก็จะพยายามทำให้นะคะว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหน เดี๋ยวต้องให้ช่างใหญ่จัดการให้ อาจจะเอามัดตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็พันทองแดงก่อนเนี่ยค่ะ นี่นี่แบบนี้นะคะ แต่อันนี้ก็คือโอเคค่ะ เดี๋ยวช่างใหญ่ตัดแล้วก็เอาออกให้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ ที่ไว้ใจช่างใหญ่สายลมนะคะ เนี่ยค่ะ งาน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ อาบวันนี้ตากให้ลูกค้าก่อนนะคะ จะได้ส่งให้ลูกค้าวันนี้แดดดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่ไว้ใจช่างใหญ่สายลมนะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ คลิปอยู่น้อยหนึ่ง สวัสดีค่ะ